รถทำกินปี 22 ไมล์ 18,000 ต้องเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2004 สีเทาแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กแต่งคู่หน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นล้อบรรทุกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ เรามาดูด้านในตัวรถกันเลย ด้านในตัวรถนะคะ มาพร้อมกับโทนสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ มาอยู่แค่ 18,000 เท่านั้นเองนะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะความพิเศษสุดๆ ของคันนี้นะ เจ้าคันนี้มาพร้อมกับตู้ทึบแบบนี้เลยนะ เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ทำมาหากิน ตู้ทึบคันนี้นะ ไว้บรรทุกของหนักหรือว่าขายของไม่ว่าจะส่งเคอรี่ส่งแฟลชส่งไปรษณีย์ต่างๆนะคะ เอาไว้ทำมาหากินได้เลย เรามาดูด้านหลังตัวรถกันเลยว่าจะกว้างขวางขนาดไหน ด้านในตู้ทึบกว้างขวางมากเลยนะทุกคน เป็นตู้ทึบมือหนึ่งใหม่ ๆ เลยนะ ถ้าไปติดข้างนอกเนี่ยค่าใช้จ่าย 20,000 บวกเลยนะคะ แต่ร้านเราติดให้ฟรีนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้เนาะผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาเต็มอยู่ที่ 459,000 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะ เครื่องใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกคน ห้องเครื่องเครื่องเดิมๆใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แพ้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะ ย้ำเลยนะว่าเจ้าคันนี้ไมล์แค่ 18,000 เท่านั้นเองนะคะเป็นรถปี 22 ใหม่ๆ แบบนี้เลยน็อตไม่เคยขยับนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน ราคาแค่ 400,000 กว่าบาท มาเอาไว้ไปทำมาหากินหรือว่าใช้บรรทุกของได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนาะหรือว่าอยากเข้ามาดูรถคันนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องชาวเปรูพาดูรถไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย